อันแสนวิเศษนี้ขอเชิญทุกท่านร่วมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทย พร้อมทั้งน้อมรำลึกถึงคุณของแผ่นดินและหลักธรรมคำสอนอันประเสริฐในพระพุทธศาสนาที่หล่อหลอมจิตใจคนไทยมาช้านาน พี่น้องที่รักทุกท่านคณะหมอลำใจเกินร้อยรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาพบกับทุกท่านอีกครั้งในค่ำคืนนี้ ตลอดระยะเวลา แปด ปีที่ผ่านมาพวกเราได้รับความรักความเมตตาและแรงสนับสนุนจากทุกท่านอย่างล้นหลามจนทำให้เราสามารถยืนหยัดอยู่บนเวทีแห่งนี้ได้อย่างสง่างาม มิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำทุกท่านท่านคือแสงสว่างในชีวิตของพวกเราเปรียบดั่งดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงสว่างในยามรุ่งอรุณให้พลังและความหวังแก่พวกเราในทุกย่างก้าว
พิมพ์ให้แน่นี่ แฮชแท็กแฮชแท็ก
ความรักและกำลังใจของท่านคือพลังที่ทำให้คณะหมอลำใจเกินร้อยได้ก้าวข้ามทุกอุปสรรคจนสามารถครองใจผู้คนทั่วทั้งประเทศ ในปีที่เก้านี้พวกเราขอตั้งปณิธานว่าจะสร้างสรรค์ผลงานที่ดียิ่งขึ้นเพื่อตอบแทนความรักของทุกท่าน เราจะร่วมกันสร้างแสงแรกของวันใหม่ให้วงการหมอลำของไทยด้วยการผสมผสานศิลปะดั้งเดิมเข้ากับความทันสมัยเพื่อสืบสานและต่อยอดมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าของชาติไทย พี่น้องที่รักทุกท่าน ขอเชิญท่านร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางอันยิ่งใหญ่นี้ร่วมสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการหมอลำไทยไปด้วยกัน ตลอดทุกงานการแสดงในฤดูกาลนี้ เราสัญญาว่าจะมอบความสุขความบันเทิงและความประทับใจให้กับทุกท่านอย่างเต็มที่เกินร้อย และบัดนี้ขอเชิญทุกท่านดื่มด่ำไปกับการแสดงของคณะหมอลำใจเกินร้อย ในค่ำคืนแห่งความมหัศจรรย์นี้
แสงกันบ่ได้บ่ ณ ดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ ยังมีโบราณสถานอันเรืองรอง ชื่อว่า เป็นศาสนสถาน บูชาองค์พระศิวะมหาเทพ เทพเจ้าอันสูงส่งที่สุดในศาสนาฮินดู โดยจำลองดุจดั่งทิพย์วิมาน ที่ประทับพระศิวะบนเทือกเขาไกรลาส ปราสาทเขาพนมรุ้ง เกิดปรากฏการณ์อันน่าอัศจรรย์ มีเพียงหนึ่งเดียวในโลก คือปรากฏการณ์ แสงอาทิตย์ผ่านช่องสิบห้าประตูทั้งสิบห้าประตู และเชื่อกันว่า ผู้ใดได้พบเจอกับปรากฏการณ์แสงอาทิตย์ผ่านช่องสิบห้าประตูปราสาท ซึ่งเปรียบดังแสง ที่ชำระล้างสิ่งชั่วร้าย และนำพาความรุ่งโรจน์สู่ชีวิตของผู้ที่พบเจอ โอมนมัสสิวายะ ขอพรบารมี ขององค์พระศิวะมหาเทพ จงดลบันดาลให้มวลมหาประชาท่านทั้งหลาย จงประสบแต่ความสุขสมปรารถนายิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยเถิด โอม
น้อมตั้งวันทา วันทนา ขึ้นวางเสียง ฝูงข้าภาคเพียรเวียนถนอมบูชาองค์พระศิวะ เทพมหาของข้าบูชาเป็นอาจินเออ เออเออ ฝูงข้าเคารพ ขอระออนขึ้นถวย หน่วยนาฏอำนวยอรชรมาฟ้อนเอ็นจับจีบยกก้อนบากล้วยแก่งไรรำคะเนงให้เส
ก่อนประนมดุจดวงปทุม คีรินทรวาดฟอนนวยนา ถวายเจ้า องค์ศิวา เอ๋ยดอกปทุม ผู้ทรงฤทธา บารมี ผู้มิ่งสี บวรกาย ช้านาน ตราบสมัย เอ๋ย บูชา วนาพรุงพนมรุง นามเรียงคา ศาสนาสถานขอ พร ขยงจะเรียง แววเสียงลอยลงมนต์ขยงบูชา มหาศิวาลัยน้อมพไมกราบลาเนิ่นนานนาปีอัญชุลีเหนือเสียนทิสาอาคเนพนมรุงวนเวียนขน้อยบูชาอาศิรนาตกรรมรับรองบุญญาองค์มหาพระศิวามหาบารมีข้าน้อมอัญชุลี ว่าขอ ไหว้ ขอ
ปวงขยมจะเรียงทรงเสียง สรรเสริญสำเนียงวอนขอ พระศิวะเจ้า ผู้แฝงเฝ้าฤทธาเออ พาราพนมรุ้งคุ้มภัย ปวงข้าประนมวอนใสเออ ข้าไป แนบพระไทยที่แสนศรัทธา ใจเดือดร้อยดำผ้าเออ บรรดามวลจะเรียงชยมบูชา พรจงช่วยรักษา ประชาขอจงสุขสรานร่มเย็น เมื่อศักดิ์สิทธิ์ใจนครขึ้นตรง จงสมประสงค์บูชาลงให้สมหมายหมอลำใจเกินร้อยทั่วทีมงานทั้งหญิงชาย ต่างมาดหมายบูชาวัดน้ำปรุง นครแก้วแก้วใสพราวมณี
แม่นบอยบอก
ช่างสุขสีบารมีแม่จำได้
บ่แม่น บอยแม่น
ทั่ว มัน
แม่นบ่จานฟอน
แม้รังเรียงราย
บ่ได้บ่แม่นเออ
ขอมาดหมายสมฤทัยใจวจี ขอมาดหมายสมฤทัยใจวจี
การแสดงวันนี้ให้ราบรื่นบรรเลงสม อารมณ์สมหมายจากสิ่งชา ที่มากมายบูชาพนมรุ้ง ปราสาทพนมรุ้งที่นับถือและบูชา ให้เป็นดังแสงวิทยาลอดเมฆาใสสว่างฟ้าทั่วอารามหายมืดมน สมบันดาลดลใจเกินร้อย น้อมลงบูชา ตราบใดไม่สิ้นแสงสุริยันและจันทรา ตราบนั้นศรัทธาพระศิวะเจ้าไม่เสื่อมคลาย ตราบใดที่เหมันคิมหันวัสนบันเวียนตราบนั้นพนมรุ้งยังตะงาณดินแดนนี้